สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตืมเส้นเก่าเส้นเคยเนาะ
สบายดี ลูกสบายดีไหม สบายดีไหม
ก็พอดีสอง สาม สี่ ห้า หกมื้อก่อนหน้านี้เนาะมีอ่าเห็นคนคอมเมนต์เข้ามาว่าบ่าวดำอัปเดตเฮือนให้เบิ่งแหน่ไปฮอดไสแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าอ่าสิพาทุกคนไปเบิ่งนะว่าตอนนี้นี่เฮือนนี่ไปฮอดไสแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอ่าก่อนสิไปเบิ่งเฮือนนะนี่ เอ้ยนะบายดีไหม
เบิ่งเจ้าของเฮือนก่อน
อืมเบิ่งเจ้าของเฮือนก่อนตอนนี้นางก็ได้
<laughs>
เกือบเกือบสิบเดือนแล้วทุกคนมื้อนี้วันที่สามสิบอีกหกมื้อเนาะอีกหกมื้อก็พอดีครบสิบเดือน
อีกอีกหกมื้อ
นี่
เด้ยอุ้ยเจ้าของเฮ้ย
เห็นรูปตัวเองในกล่องแล้วเห็นบ่ได้ทุกคนนี่
ให้ว่า สบายดีเด้อแม่ลูก
บายดีแม่เบิ่งแท้เบิ่งว่า
จิ้มนี่ล่ะจิ้มนี่
บายดีนะ
<laughs> แล้วเด้อเด้อ
ตอนนี้ก็นางยังบ่ทันย่างเนาะทุกคนกำลังอ่า
จับยืน
หัดยืนเอง อ่า แล้ว
กำลังจับยืนแล้วก็สาวไปสาวมาบะมีบางเทื่อก็
อ่าแม่นแหละ มีบางเทื่อก็วางมือแล้วก็ยืนอยู่
วาง ยืนเอง
ประมาณหน่อยหนึ่งแล้วก็
<laughs> โดยโดยโดย
ล้ม นะ
โดย
เอ้ย
เห็นยัง
นี่
เฮ้ย เอ้า
เออแม่นไผวะ
มันไผอยู่ในหัน
โอ้นางงามได้เนาะ
งงเลย <laughs> เห็นตัวเองจีตัวเองอยู่ใน
<laughs> พอละวันนึงเคยข่าวเดิมเนี่ยบ่ยอม
โอ้
โอ้ย เฮ้อบ่เห็นเนาะ
ลูกเอามือรัดมันเลยลูก
อ่ะพอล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 ะ
พอให้ให้ให้พอซะให้พอ
พอละพอละพอละพอบ่นึงเคยถ่ายเติมเนอะ
มามาแม่เบิ้ง
อ่า นะ เดี๋ยวสิพาอ่าไปเบิ่งเฮือนทุกคน ตะกี้ก็ลูกก็เห็นตัวเองอยู่ในกล่องอะอยากลิ้นเนาะ <laughs> ก็มื้อนี้เนาะเป็นมื้อที่ว่าอ่าค่อนข้างจะสดใสเลยแหละทุกคนเพราะว่ามื้อวานนี้เนาะอ่ามื้อคืนที่แล้วไปเนี่ยนะเวลาประมาณหนึ่งหาสองโมงนี่แหละก็เป็นฝนแรกของปีเนาะฝนก็หลังจากที่ว่าแล้งมาโดนโดนก็วันนี้ก็ลงมาเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ ลงมาก็ดินก็เริ่มซุ่มเริ่มชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะอ่ะนี่เบิ่งจากแถวๆนี้แหละก็เริ่มมีสีเขียวท้องฟ้าก็เริ่มแจ่มใสเนาะนี่ บัดนี้สิพามาเบิ่งปูนของเฮานะปูนเป็นปูนที่ว่าเฮาอ่าเอามาลัดทำอิฐ ปูนเสือเนาะทุกคนก็ ปูนเสือที่เฮาเอามาแล้วก็มันแตกสะแตกทรายนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็เนาะสองโตนของเฮา ยังเหลือแต่อ่ะ อันเดียวเนี่ยเนาะ ปูนสองโตนเหลือแต่ อ่ากระสอบเดียวนี่ <laughs> หมดแล้วเนาะ อ่า ห้าสิบกระสอบหมดไปแล้วเหลือแต่กระสอบเดียวนี่กับอีกครึ่งนึง ส่วนปูนสร้างเนาะเอามาตั้งแต่ล็อตทำอิฐพุ่นเอ่อห้าโตนยังยังอยู่อ่าอันนี้ครึ่งนึงแล้วก็ กับอันนี้อีกอืมประมาณ สอง สี่ หก แปด เก้ากระสอบเนาะ ห้าโตนยังเหลืออยู่เก้ากระสอบกะตัวนี้น่าจะปะไว้เทคานทับอ่า เป็นวงกบเป็นบานประตูพวกนี้แหละทุกคนเนาะ เหล็กเส้นนี่เฮาเอามายังยังอยู่เนาะ ว่าเอามาเป็นเอามารอบเดียวเลย ร้อย เท่าใดละบ่จื้อ ร้อยสี่สิบห้าเซนบ่เนาะ เอามานะ ก็ยังเท่านี้ น่าจะบ่พออีกหน่อยหนึ่งตามเบิ่งนี่ และกะ บัดนี้ ไปเบิ่งตัวเฮือนเนาะ อ่ะ หลายๆอันก็เริ่มหมดไปแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะ นี่ แห่ตัวนี้ก็อ่า ท้ายให้เบิ่งเธอก่อนแล้วเนาะหมดแล้วแล้วก็ อันใดก็เริ่มหมดอาชีไก่ๆสิได้หยุดได้พักแล้วแหละ เนาะ นี่ ทางด้านนี้ก็ยังก่อขึ้นบ่ทันหมดเนาะอ่าก่อขึ้นได้ ครึ่งนึง ยังเหลือเทคานทับทางด้านนี้เนาะแล้วก็ก่อขึ้นอีกประมาณเมตรปลายก็สำเร็จเนาะ อ่า นี่ ก็นับตั้งแต่เอ่อ นั่นเนาะเข้าสงกรานต์ก็ ยังบ่ทัน ได้มาสานต่อเทื่อ ว่าทางในสร้างมันก็มีเวียกนั่นแล้วก็ เอ่อ ยังบ่ได้มาสืบต่อ นี่ นะ อันนี้เป็นทางหน้าก็ ประมาณนี้เนาะ อ่า ก็แล้วแล้วคือห้องนี้สำหรับทางหน้านะที่แล้วแล้วแล้วก็อันนี้ได้ประมาณครึ่งนึงแล้วก็ยังเหลืออีกอ่าสองห้องนี้ทางหน้าคือยังบ่ทันได้ก่อเทื่อ อ่า ทางในก็ เนาะ นี่ เมื่อวานนี้ฝนตกกะนี่เนาะ น้ำก็ขังดินเขตนี้ของเฮาก็ได้น้ำได้ฝนชุ่มชื่นไปตามๆกันเนาะทุกคน นี่ เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเป็นลายห้องเลย ห้องนี้เนาะห้องทำอิฐห้องนอนห้องทำอิฐของอีทางอีพ่ออีแม่เขา ตามที่วางแผนไว้ก็คือ ด้านนี้นี่สำเร็จแล้วเนาะอ่าด้านหลังนี่สำเร็จแล้วแล้วก็ทางด้านนี้ก็ อ่า สำเร็จแล้ว ยังเหลือก็คืออ่าทางด้านนี้เนาะเหลือเทคานทับแล้วก็ ด้านนี้ก็คือกันยังเหลือเทคานทับแล้วก็ก่อขึ้นอีกประมาณน้อยหนึ่งก็สำเร็จเนาะ อ่าตอนนี้เป็นห้องทำอิฐ แล้วก็บัดนี้ ตัวนี้ห้องที่สองเป็น อ่า วางแผนไว้ว่าให้เป็นสตูดิโอน้อยๆของเฮาเนาะ ห้องนี้ก็ แล้วด้านหนึ่งเนาะ อ่า นี่ ด้านนี้นี่คือก่อขึ้นสุดเทิงหมดละเนาะ เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทางหน้านี่ก็คือกัน ก่อขึ้นแล้วประมาณครึ่งลายหน่อยหนึ่ง เนาะ ด้านนี้ก็เช่นกัน เนาะด้านนี้นี่อ่าก่อขึ้นห้องนี้ แล้วก็ทางด้านหลังนี่ก็ได้ครึ่งหนึงเนาะ อ่า ยังเหลือเทคานทับแล้วก็ ก่อขึ้นมาต่ออีกประมาณแมตรปลายหน่อยหนึ่งก็สำเร็จเนาะสำหรับ อ่าห้องนี้ก็ได้ แล้วก็บัดนี้ อ่า ห้องต่อไป ตัวนี้ก็คือเอ่อเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเนาะ นี่ เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งตัวนี้นี่อ่าแล้วเกือบสิสมบูรณ์แล้วแหละทุกคนเนาะ ยังเหลือแต่ด้านนี้เนาะ ตัวนี้นี่ยังเหลือเทคานทับนี่แล้วก็ก่อทับนี่อีกประมาณแมตรปลายก็สำเร็จเนาะสำหรับห้องนี้เพราะว่าด้านอื่นๆนี่เอ่อสำเร็จหมดละนี่ด้านนี้เนาะก็สำเร็จละแล้วก็ด้านนี้ก็สำเร็จแล้วแล้วก็ด้านนี้ ก็ สำเร็จเรียบร้อยเนาะ อ่า นี่ ตอนนี้ก็คือเป็น อ่ะ ช่องลมเนาะเฮ็ดไปไว้ยังบ่ทันได้ใส่เทื่อ ก่อขึ้นก่อขึ้นบัดสิแล้วพุ่นล่ะเนาะจังสิได้ใส่ช่องลมนะ เนาะแล้วก็บัดนี้ ตัวนี้เป็นอ่า ห้องนอนวางแผนไว้ก็คือเป็นห้องนอนของเฮาตัวนี้ ตัวนี้ก็ สำเร็จไปสองด่านเนาะ สำเร็จไปละสองด่านก็คือทางด้านหน้าอ่าตัวนี้นี่ก่อขึ้นจน จำเทิงพุ่นละสำเร็จแล้วเนาะทางนี้นะแล้วก็ส่วนทางนี้นี่เหลือเหลืออีกน้อยหนึ่งประมาณ อ่าสี่สิบเซนเนาะอีกประมาณสี่ก้อนห้าก้อนที่ว่าสิก่อขึ้นเนี่ยนะ ส่วนทางนี้ก็ สำเร็จละเนาะอันนี้ก็ก่อจำเพิ่นละยังเหลือทางนี้ทางนี้นี่อ่าเทคานแล้วเนาะยังเหลือตั้งวงกบป้องเยี่ยมขึ้นแล้วก็ก่อขึ้นเมื่อก็ สำเร็จเนาะทางด้านนี้นี่ยังค่อนข้างหลายน้อยหนึ่ง อ่าเนาะ นี่ ทางบนก็คือเป็นเฮือนของเฮาเฮือนเฮานี่เวลาฝนตกฝนนั่นนี่ ย่านนะทุกคนอยู่บ่ได้คือมื้อวานนี่ก็กับเอ่อนางเมกับแม่เพิ่นก็พากันลุกมา <laughs> แบบนอนก็ย่านแบบบักเห็บตกนี่แห้งๆทุกคน นะ ก็น่าจะต้องได้อดอยู่เฮือนหลังน้อยๆหันไปประมาณ สองสาม ปีนี่แหละทุกคนกว่าที่ว่าเฮือนหลังนี้สิสำเร็จสิแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ วางแผนไว้ว่าให้เป็นอ่ะ โซนทาง อ่าเฮือนครัวเนาะ คือเป็นโซนที่ว่ามีห้องน้ำอยู่นี่ห้องนึงนี่เฮาขันปะนั่นเนาะ อ่ะขึ้นนี่ก็สิเป็นห้องน้ำคืออันนี้ก็คือก่อสำเร็จละเนาะ อันนี้ก็เกือบสำเร็จแล้วแหละนี่ ทางนี้ก็เรียบร้อยเนาะตามเป้าแล้วแล้วก็ทางนี้อีก ทางนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะอ่ะ ยังเหลือทางนี้ ตอนนี้ก็ยังเหลือเป็นต่างวงกบปองเยี่ยมอยู่นี่อีกอันนึงแล้วก็เทคานทับแล้วก็บ้านนั่นก็คืออ่า ก่อขึ้นอีกน้อยนึงก็สำเร็จเนาะ อ่า นี่ ตัวนี้นี่วางแผนไว้ว่าให้เป็นเฮือนครัวน้อยๆนะ คือความจริงกันน่าจะต้องได้มีเฮือนครัวอ่าแยกไปอีกหลังนึง เนาะแต่ว่าตัวนี้นี่สิเฮ็ดสต็อกปะไว้เผื่อปะไว้แบบอ่าให้มันมีเคาน์เตอร์น้อยๆอยู่นี่เนาะตามที่คิดไว้เนาะกับนางนี้รวมกันคือให้มันมีเคาน์เตอร์น้อยๆอยู่นี่ประมาณลงยาวประมาณสองเมตรนี่ล่ะ พอที่ว่าอ่าให้เป็นบอนอ่า วางหันวางนี่ได้นะเนาะทุกคนเนาะก็ ประมาณนั้นเนาะ <laughs> นี่ กะสิประมาณนี้เนาะสำหรับเพื่อนของเฮากะ ยัง อ่าบ่ทันได้แล้วเนาะสำหรับการก่อก็ค่อยๆเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะทุกคน อีกประมาณส่ำใดพู้นแหละ ก็บ่ฮู้เนาะว่าก่อนี่สิแล้วมื้อใดแล้วก็ดินจีของเฮาก็ ใกล้ๆเข้ามาแล้วทุกคน เริ่มสิหมดแล้วเนาะเหลือประมาณอยู่ น่าจะราวๆอ่า สองพัน ปลายหรือ สามพัน เนาะน่าจะบ่เกินนั้นกับพื้นที่ก่อที่มันยังเหลืออยู่ค่อนข้างจะหลายเติบก็บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอเนาะทุกคน ก็ต้อง รอลุ้นนำกันนี่ดินจี อ่ะ นะ ราคาค่อนข้างสูงเนาะทุกคนเอาดินจีกอนี่หลายๆคนก็คอมเมนต์ว่าอ่าคือบ่เอาอิฐบล็อกเอากอว่าราคามันสิถูกกว่าก็แม่นเนาะแต่ว่าเฮาก็อ่า เฮ็ดเฮือนเทื่อเดียวนะทุกคนบ่ฮู้ว่าต่อไปสิมีโอกาสได้เฮ็ดเฮือนหลังที่สองหลังที่สามบ่เนาะก็เลยว่า งับ <laughs> อยากเฮ็ดให้มันดีที่สุดเนาะ <laughs> แล้วบ่แล้วนี่ค่อยว่ากันแต่ว่าขอให้มันอ่าดีไปก่อนทุกคนเนาะส่วนถ้าหากว่าอ่าอนาคตนะถ้าหากว่าเฮาพอมีเงินมีคำเฮ็ดเรือนหลังที่สองได้หลังที่สามหลังที่สี่ได้ก็จึงค่อยเฮ็ดอ่าพออันนั้นเอาเนาะแต่ว่าหลังนี้นี่เฮาเอ่อเฉพาะโครงสร้างมันนี่อยากให้มันแน่นที่สุดหั้นน่ะเนาะเท่าที่ว่าเฮาสิเฮ็ดได้เท่าที่ว่าเฮาพอมีความสามารถก็คือดังที่ข้าพเจ้าบอกไปหั้นแหละปีนี้นี่แนวใดก็บ่แล้วแน่นอนอย่างน้อยๆเนาะก็คือสองปีหรือว่าสามปีจึงสิหาเงินมาใส่เรือนนี่แล้วเนาะถ้าหากว่าอ่าเฮามีเงินมีคำแต่ก็บ่ยากเนาะปีเดียวนี่แนวใดก็แล้วแต่ว่าเฮาผู้ที่ว่าผู้ทุกข์ผู้ยากว่าซั่นซะเนาะบ่มีเงินมีคำก็ต้องใช้เวลาดนกว่าอ่าผู้ที่เพิ่นมีเงินมีคำเพียบพร้อมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะเรือนของเฮาก็เอ่อยังอีกดนเนาะกว่าที่ว่าสิแล้วนะก็รอลุ้นรอชมรอติดตามรอให้กำลังใจไปพร้อมๆกันนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นี่รับแล้วรับปุ้ยล่ะนางเมย์นะลูกสาวก็รับเรียบร้อยนางก็รับเรียบร้อยเนาะอืมนะบายกล่องไหมบายกล่องไหม
แป๊บเดียว จะบ้าหรือ
<laughs> นะสำหรับคลิปนี้ก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สบายดี
สบายดี